สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ไหนที่ผมไม่ร่วงไหมหลังคลอดหลังคลอดมีคนผมไม่ร่วงไหม หลังคลอดนะ เน้นว่าหลังคลอดมีใครไม่ร่วงไหม
เราไม่ร่วง เราไม่ร่วง
มีไหม
แต่ผู้หญิงผู้ชายจ้ะแต่ผู้ชายจ้ะ มีค่ะมีค่ะมีเยอะไม่ร่วงค่ะ
เนี่ยเห็นปะ เพราะฉะนั้น แม่แม่ไม่ต้องกังวลไปก่อนเลยว่า เราจะร่วงหรือไม่ร่วงเราก็ลุ้นเอาทุกคนเพราะว่า มันไม่เหมือนกัน อาการของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอย่างที่หนูบอกเห็นไหมแล้วแต่ความโชคดีของคนจริงๆทุกคน บางคนแล้วก็เรื่องนอนอะไรเงี้ย
แล้วตัวเองโชคดีอะไรบ้าง
โชคดีอ่ะไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเขาโชคดีเลยเหรอ คือท้องแตกไหม
ไม่แตก
ไม่แตกโชคดีไหม
คือไม่รู้ไงว่าแตกหรือไม่แตกบางคนแตกหลังคลอด ก็ต้องรอ
เรา คือมารวบรวมหลังคลอดทีเดียว
ใช่ แล้วก็อะไรเนี่ยคลอดน้องแฝด4 เดือนแล้วผม ร่วงปวดหลังหนักมาก
ฮอร์โมนเกี่ยวบอ
มันเป็นเพราะฮอร์โมนแหละทุกคนเยอะมาก ในเรื่องของ ฮอร์โมนคือสำคัญสุด
อืม
ไฟเบอร์หนูกำลังเล่นกราฟิกอยู่นะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องออกแบบเนาะหนูอยากถ่ายรูปใหม่ด้วยอะทีเนี้ยถ้าทำ กราฟิกมาแล้วหนูก็อยากถ่ายรูปใหม่ ไม่เป็นไรขายไปก่อนขายไปก่อนค่อยถ่ายก็ได้ ถ่ายแบบพรีเซนเตอร์อะ แต่หนูต้องผอมก่อนไง ต้องจึ้งก่อนถึงจะถ่ายได้เพราะว่าไฟเบอร์ตอนนี้คือคนรอมากนะคะ
ตรวจครรภ์ขึ้นขีดจางๆ ตรวจรอบสองก็ขึ้น ท้องไหมคะ
ถ้าขึ้นขีดจางๆเอาทิ้งไว้สัก20 นาทีหรือ1 ชั่วโมงเข้มเลยค่ะ <laughs> แต่ตอนท้องกินบำรุงกระดูกให้ถึงลูกแย่งแคลเซียมไปกระดูกเราจะเปราะบางลง
ใช่ ไปทำฟันไหม
หลังคลอดผมร่วงต่อมาฟันผุ
ตอนนี้ผูแล้ว
ผุแล้วเต็มปากเลยไม่ไปทำ
ไหนอ้าปากดิ ไหน
ไปอ้าอยู่นู่น
เขาดูหน่อย อ้าปาก
โอ้เขาเจ็บ
ให้อ้าปากดิอ่ะ
ไม่ เราท้องไม่แตกแต่แพ้ท้องแต่ผมร่วงเยอะมาก จนลูกโตยังไม่หาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังคลอดอ่ะ กินบำรุงได้นะ ถ้าหลังคลอดแล้วไม่ได้ให้นมแล้วอ่ะก็คือหาอะไรกินบำรุงหาแคลเซียมกินหาคอลลาเจนกินอย่างนี้นะคะ
ลูกแย่งแคลเซียมไปหมด
แผลร้อนในในปากนี่เป็นบ่อยมาก ตอนนี้ก็เป็นอยู่ข้างใน
ไหนตรงไหน
อยู่ตรงข้างใน ผมร่วงเดี๋ยวก็ดีขึ้นเฉพาะบางคนเปลี่ยนยาสระผมเอา ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะกินบำรุงเลยทุกคน หนึ่งคือคอลลาเจน หนูมีคอลลาเจนแล้วตอนเนี้ยก็คือ กินคอลลาเจนของตัวเอง
สต็อกไว้ให้100กล่องอย่างละ100อะ
กินคอลลาเจนของตัวเองก็คือจบ นะ เพราะว่าคอลลาเจนหนูช่วยเรื่องผมร่วงดีมากๆมากๆเลยแหละย้ำเลย ว่าแบบคนเห็นผลในเรื่องของผมร่วงเยอะมาก
ลูกเรากินน้ำเต้าหู้เยอะแพ้ถั่วจ้ะ ตอนท้องเหรอกินน้ำเต้าหู้เยอะ ก็เลยแพ้ถั่ว อันนี้ตัวเองกินอะไรเยอะตอนท้อง
ไม่ได้กินอะไรเป็นพิเศษ
กินชา
ฮะ
กินชาลูกเกิดมาแพ้ชาเนี่ย
ไม่รู้อะ ไม่ได้กินอะไรเป็นพิเศษอะก็คือแบบ
ชาไข่มุกไง
หนูก็กินแบบกินหลากหลาย เน้นการกินหลากหลายค่ะ เพราะว่าบางคนบอกกินน้ำมะพร้าวเยอะๆ กินอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันกินได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกินเยอะกินตลอดอะไรเงี้ย มันก็กินให้มันพอสมเหตุสมควรนะคะ
อย่าคิดมากค่ะอย่าไปฟังคำพูดใน คำพูดใครเยอะจิตจะตกฟังหมอและแม่เราพอค่ะ ใช่ค่ะคอลลาเจนอะไรบ้าง
คอลลาเจนช่วยเรื่องอะไรบ้าง คอลลาเจนหนูช่วยเรื่องผิวผมเล็บกระดูก เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลาแบบแท้ๆเลยทุกคน ในหนึ่งซองคือไม่ได้มีแป้งไม่ได้มีน้ำตาลอะไรผสมแบบว่าให้มันดูเต็มซองเฉยๆอะมันคือคอลลาเจนล้วนๆ แล้วก็สารสกัดจากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่